สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ กับแม่หมอไอ เข้ามาแล้วนะคะ ก็แชร์นะคะ เป็นค่าครูนะคะ เป็นกำลังใจให้กันก่อน เดี๋ยวจะดูดวงนะคะ แบบ รายวันให้ก่อนนะคะสำหรับท่านที่เกิดในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ จนถึงวันที่ 31 นะคะ เราจะเป็นยังไงนะคะ ทุกๆด้านเลย อันนี้ตั้งแต่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ จนถึงวันเสาร์เลย พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะดูให้ว่าในช่วงเดือน มกราคมนะคะ ปักหลังท่านจะเจอกับอะไรบ้าง ภาพรวมนะคะ คุณจะมีผู้ช่วยอุปถัมภ์นะคะ ครึ่งเดือนหลังเด่นในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อาจจะมีซื้อของใหญ่ได้นะ ซื้อของใหญ่ได้นะ พวกทองนะคะ พวก ไอโฟนเงี้ย โทรศัพท์ ของที่มีมูลค่าหรือซื้อของเข้าบ้านได้ แต่คุณคิดหรือคาดหวังสิ่งใดนะคะ อาจจะ ใช่ไหมมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์อยู่ แล้วก็ในส่วนของความรักนะคะ อาจจะเดินหึงหวงนะคะ จากคู่รัก ลดความจู้จี้ขี้บ่นลงหน่อย คุณจะดูน่ารักน่าเอ็นดู เนื่องด้วยคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นท่านที่อยู่ในวันแข็งอยู่แล้ว คือโดยปกติเราก็เป็นผู้นำอยู่แล้ว ชอบทำอะไรแบบให้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องง้อคู่ ไม่ต้องง้อใคร แต่ถ้าเราเติมความหวานให้ตัวเองนิดๆหน่อยๆ perfect เนาะ ครึ่งเดือนหลัง perfect เลยล่ะ นะคะ จะมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์นะคะ เด่นในเรื่องรัก เด่นในเรื่องรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะ สุขภาพเป็นยังไงคะแม่ ระวังปวดตา ระวังเป็นตากุ้งยิง ระวังใช้สายตาเยอะ มีตุ่มสิว ฝี หนอง หรือริดสีดวงได้ ประมาณนี้นะคะ ภาพรวมในเรื่องของสุขภาพนะคะ การเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นเช่นไรนะคะก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเงินที่คาดหวังนะ เราอาจจะต้องใส่ในเรื่องของการวางแผน แล้วก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจสักเล็กสักน้อย นะคะ แต่มีความเครียดกังวลนะคะ ในส่วนของการเงินเกิดขึ้น คุณอาจจะมีโชคลาภนะคะ ในธุรกิจสีเทาในการเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่ที่รักจ๋าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณจะต้องนะคะทำบุญเสริมดวงโดยการหยอดตู้ชำระหนี้ส่งทั้งหมด 102 บาท จะดีกับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ประมาณนี้ไหว้พระองค์ใดดีนะคะ พระประจำท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังในเดือนมกราคม ครึ่งเดือนหลังนะคะ ให้ทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราหงุดหงิดง่ายมากๆ แถมโดนผู้ใหญ่ควบคุม control อีกต่างหากนะคะ ไหว้พระองค์ใดดีนะคะ แม่หมอเห็นเป็นหลวงพ่อทันใจ นะคะ จะที่เชียงใหม่ก็ได้นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชานับถือ ได้เลยนะคะ ตามที่ท่านปรารถนา แล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็วิญญาณบรรพบุรุษเนาะจะดีกับตัวเอง ถัดไปนะคะในส่วนของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เนี่ยภาพรวมนะคะ เอาจริงๆช่วงนี้นะเป็นช่วงที่คุณต้องอดทนให้มากนะคะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจ มีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือจบสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีช่วงนี้จะใจร้อนจังเลยนะคะ แล้วก็ยังคงเสียใจช้ำใจหรือทนกับอะไรบางอย่าง แต่ไม่เป็นไรค่ะผลบุญนะคะที่คุณทำมา แล้วก็ความดีงามความขยันที่คุณสร้างนะคะ จะทำให้คุณนะคะมีผู้ช่วยคอยอุปถัมภ์ให้ผ่านสถานการณ์ยากๆ หรือสถานการณ์ที่คุณอึดอัดไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเราไม่ควบคุมตัวเองนะคะ เราก็จะเสียใจเหมือนทุกๆ ครั้งที่เราผ่านมานั่นแหละตัวเองนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงที่เหมาะกับตัวเองนะคะ นั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนา นิ่งๆเข้าไว้จะดีนะคะ เราเองนะคะ ตอนนี้ถึงวันจันทร์เราเองนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเราอึดอัดเนาะ เราเจ็บจัง เราอึดอัดจัง แต่ว่าเรานะคะ ก็ต้องอดทนแหละเนาะนะคะ แล้วก็มันจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ไปได้ด้วยดีด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมอารมณ์ ไม่ควบคุม